สภาวะตึงเครียดในปัจจุบันส่งผลให้จำนวนผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ป่วยเหล่านี้มักไม่ปรากฏอาการ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติจนกระทั่งมารู้ตัวอีกทีก็เมื่อพบว่าอาการของโรคถึงขั้นรุนแรงแล้ว
ผมเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเรามีอาการเจ็บหน้าอกประมาณหนึ่งปี เป็นปีๆเลยนะครับ ที่อาการเป็นมาอย่างนี้ตลอดเวลา จนกระทั่งว่าโรคมัน กำเริบถึงขีดสุดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่มันทราบทีหลังว่านี่คืออาการของคนที่กำลังหัวใจล้มเหลว เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเราเป็นอะไร ก็พาไปโรงพยาบาล ปรากฏว่าเส้นเลือดหัวใจนั้นตีบสามเซน หมอคุณหมอก็บอกว่าคุณลุงต้องแอดมิดวันนี้ คุณลุงมีสิทธิ์เสียชีวิตทุกวินาทีช่วยชีวิตเดี๋ยวนั้นนะครับ ถ้าไม่ทำเนี่ยผมเสียชีวิตแน่นอน คนไปเยี่ยมเราเอาอาหารเสริมไปให้ ผมไม่ได้รอออกจากโรงพยาบาลแล้วทานอาหารเสริม ผมทำผมทานอาหารเสริมณวันนั้นณเดี๋ยวนั้นเลย ทานมาเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งออกจากโรงพยาบาล ออกจากโรงพยาบาลมาผมทานตลอด ร่างกายผมก็ สดชื่นขึ้นนะครับ หน้าตาผมสดใสมากกว่าเดิม อาการเจ็บอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย หายหมด ตอนนี้ผมไปไหนก็ไปได้นะกิจกรรมทำได้ เดินทางไกลได้นะครับ ขับรถเองได้ ความดันเบาหวาน ทุกอย่างคงที่ใช้ชีวิตตามปกติ